สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนลนะฮะวันนี้เราเดินทางมาถึงที่นวนครนะครับ ผมตรงจุดที่คือ ศาลพระศาลนะครับเนาะที่ ประชาสาธุชนนะครับกราบไหว้สักการะน้องของชาวปทุมธานีนะครับ ชาวนวนครนะครับ ไปดูกันนะครับ ความสวยงาม ของ พระพุทธรูปนะฮะต่างๆนะครับหนุ่มเนาะนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นที่ พักผ่อนนะ ครับเนาะ นี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะฮะเนาะ ต่างๆนะครับผม ใจกลางเมืองนะครับ ของปทุมธานีของชาวนวนครนะฮะ FC ผมจะให้มาดูตรงนี้ก่อนนะฮะเนาะ ซีชาวปทุมนะฮะเนาะ ผมพา FC มาตรงนี้นะฮะเนาะ นะครับผม นี่นะครับผมเนาะ ให้ไปดูงานที่นี้ครับตัวนี้ครับตรงนี้จะมีห้างเจวินิวนะฮะเนาะเจวินิวนะฮะ FC อาจจะรู้จักนะครับผมเนาะ FC ปทุมธานีนะฮะ เราก็จะเข้าไปดูข้างในต้นจำปีนะเนี่ย ไปดูข้างในกันนะฮะ จำปี อันนี้ด้านหลังนะฮะ FC ต้นโพด้วยนะฮะเนาะ นะฮะ ลมลื่นดีนะฮะเนาะ FC นะครับ จะแม่นะครับผมแล้วก็ จะไปทางโน้นจะไปกราบไหว้นะ FC เราเดินนะครับผมเนาะดูฝูงพิราบกิน นะครับผมเนาะ กาละนะครับ มีนกเยอะแยะเลยอ่ะ นกกินนะ นะครับ โดยบรรยากาศภาพรวมนะฮะ FC ก็มีสาธุชนมากราบไหว้นะครับเนาะก็ของานขออะไรด้วยนะเนาะ เดินเล่นกันนะฮะ นี่ รูปศาลหลักเมืองนะฮะ นี่ นะครับผม นะฮะ ก็จะรอบๆนี้ก็จะเป็น ศาลนะครับผม ก็จะเป็น พระรัตนตรัยนะครับ FC นี่ครับพระรัตนตรัยนะฮะเนาะ ตรงจุดนะครับจุดของตรง อุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรม นวนครนะฮะเนาะ จะมีคนมากราบไหว้นะ FC มีดอกบัวด้วยนะ สวยงามเนาะ บัวขึ้นสูงมากเลยอะ เรามาดูด้านหน้ากันนะฮะ FC ผมจะพา FC ไปดูด้านหน้าทางเข้านะ ถนนทางเข้านะ นะครับผมเนาะ ก็นี่ครับตั้งอยู่ตรงนี้จุดนี้นะ FC นี่ครับ ก็เดินเข้าไปนะฮะเนาะข้างในนะ ก็มีคนทำความสะอาดด้วยแล้วก็รักษาด้วยนะฮะเนาะ ก็มีทำความสะอาดครับต่าง ร่มรื่นดีนะฮะเนาะ ครับผม ดูนะ ก็เขาก็ว่าสักการะนะฮะพระรัตนตรัยนะฮะเนาะ เป็นสิ่งที่พึ่งนะครับผมยึดเหนี่ยวของชาวพุทธนะฮะเนาะ ครับ ผมก็อยากไหว้นะแต่ว่าความพร้อมมาไหว้ไม่ได้นะคือ ไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับมีแต่มือนะครับเอามืออย่างเดียวนะฮะเนาะ ก็ออกไปมองถนนนะครับก็มีรถวิ่งออกไปนะครับผมเนาะ พญาครุฑนะฮะ FC คงจะ รู้จักนะฮะเนาะ ให้ดูแบบนี้เลยนะฮะ FC นี่นะครับ เรามาดูด้านนี้บ้างนะฮะดูทั้งสี่มุมนะฮะเนาะ ดูตรงข้างหน้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ทางเข้านะฮะ FC ต้นโพแล้ว ต้นโพต้นใหญ่เลย ร้อนนะ FC นะฮะ ป้ายมีบอกไหม ตรงนี้ นะครับ ป้ายนะฮะเนาะต้นโพนี้เป็นลูกของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับผมสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมเนาะ นี่นะฮะเนาะเป็นลูกนะครับ FC นะฮะเนาะ ครับผมบรรยากาศรอบๆนะ FC นะฮะ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์โทรศัพท์ไทยด้วยนะฮะแม่งครับภูชาแนลครับผม